ตอนนั้นนะคะที่ขายได้วันหนึ่งหลายล้านอะเป็ดผสมพันธุ์กันไม่ทัน คือแบบที่กรุงเทพอะค่ะ ตลาดไทยตลาดยิ่งเจริญตลาดสี่มุมเมืองเป็ดไม่มีไข่แล้ว แม่ค้าบอกว่าพี่เอคะพี่เอขายไข่พะโล้ดีจนพวกหนูอะให้เป็ดผสมพันธุ์กันไม่ทันแล้ว พี่เออะต้องไปหาที่ต่างจังหวัดแล้ว
เหรอครับ
พี่เอต้องนั่งรถอะค่ะ ตอนประมาณเหมือนเราอะรับออเดอร์วันนี้แบบ หกพัน ชุดแบบนี้ค่ะ แล้วต้องส่งรุ่งเช้า แล้วเป็ดยังไม่ผสมพันธุ์กันเลยอะที่กรุงเทพ
เดี๋ยวนะ หกพันชุด
ใช่บางวันอะค่ะเป็น หกพัน ออเดอร์ค่ะ แล้วตอนนั้นเราไม่ได้ขายเออพะโล้อย่างเดียวเราขายเค้กด้วยเอศุภชัยสีไข่พะโล้คนก็คูณสองเวลาสั่งพะโล้แล้วก็สั่งเค้ก match กันด้วยเวลา
อ่า
LINE MAN หรือลาล่ามูฟมารับ LINE MAN มารับอะค่ะ ก็จะได้เอาไปทีเดียว
สองอันเลย
โอ้กลายเป็นปรากฏว่ากี่พันออเดอร์พี่คาโตะดูนะคะ เยอะมากเลยอ่ะเหนื่อยมากตอนนั้นก็เลยไปหาไข่เป็ดกันที่อ่างทอง ไปถึงอ่างทองไปถึงชัยนาทแบบตามหาไข่เป็ดอ่ะเพื่อจะให้ส่งลูกค้าทัน เพราะว่าแม่ค้าตลาดไทยก็ทั้งตลาดไม่มีไข่แล้ว
เข้าใจคือตอนแรกก็ฟังพี่เอว่ามันจะขนาดเป็ดผสมพันธุ์ไม่ทันเลยเหรอแต่พอเอาหกพันออเดอร์ออเดอร์ละสิบฟองหกหมื่น
หกหมื่นเยอะมาก
เกิดพี่เอเดินเข้าไปขอไข่หกหมื่นฟองแม่ค้างงเหมือนกันนะ
งง
ก็ยากอยู่
ก็ยากนะ
โอ๊ย วันๆนะแม่ค้ามากันทั่วสารทิศเลยค่ะ มาส่งไข่เป็ดอย่างเดียวอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
โอเค
มาส่งไข่เป็ดอย่างเดียว เมนูเริ่มต้นก็เลยกลายเป็นพะโล้